สวัสดีครับ ในคลิป EP ที่ 36 ผมได้พูดถึง Asics Metaspeed Sky Paris ไปแล้ว แล้วก็ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงอีกคู่หนึ่งก็คือ Asics Metaspeed Edge Paris คู่นี้ก็ออกมาพร้อมๆกันกับ Sky Paris Sky Paris เนี่ยเป็นรองเท้าแข่งขันที่ว่าเน้นก้าวยาว ส่วน Edge Paris เน้นทำรอบขาเพิ่มรอบขานะครับ คือคู่นี้เอาไปลองวิ่งมาแล้ว แล้วก็พยายามที่จะทำความคุ้นเคยทำความรู้จักกับมันว่าเราจะต้องวิ่งยังไงเพื่อที่จะรีดประสิทธิภาพให้ดีที่สุดของรองเท้าคู่นี้ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคือรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันเอาไงดีคือถ้าลงส้นมันไม่ค่อยดีนะครับ คือโฟมของเขาเนี่ยส่วนส้นมันนุ่มยุบยวบ แล้วพอเวลาเราลงเท้าไปเนี่ยครับโฟมมันเกิดอาการยวบ แล้วก็มันคืนตัวไม่ทัน การส่งแรงถ่ายมากลางเท้ามันสะดุด มันติดขัด มันไม่ smooth รู้สึกว่ามันถ่ายเทแรงไม่ดี ไม่ว่าจะวิ่งช้าวิ่งเร็ว ส่วนลงกลางเท้าลงกลางเท้าแบบเต็มเท้าเนี่ยผมมองว่ามันเกิดการแช่ขานานเกินไปแล้วรองเท้าคู่นี้มันตอบสนองไม่ค่อยโอเค การลงเท้าด้วยกลางเท้าแบบค่อนมาหน้าเท้า แล้วก็ลงด้วยหน้าเท้าจะตอบสนองได้ดีที่สุด คือไม่ว่าจะวิ่งช้าวิ่งเร็ว คือ feel เหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะลงส้นลงกลางแบบเต็ม ลงกลางแบบค่อนมาหน้า แล้วก็ลงหน้าเท้าไม่ว่าจะวิ่งช้าวิ่งเร็วเนี่ย feel มันจะเหมือนกันหมดเลย แล้วก็มันก็จะแปรไปตามความเร็ว ไม่ใช่ว่าลงส้นวิ่งช้าไม่ดีแล้วพอวิ่งเร็วจะวิ่งดีไม่ใช่นะครับ คือลงส้นวิ่งช้าแย่ยังไง วิ่งเร็วก็แย่อย่างนั้นเลยนะครับ ตัดมาที่ลงกลางเท้าแบบค่อนมาหน้าเท้า แล้วก็ลงหน้าเท้า คือมันตอบสนองดีรองเท้ามันรู้สึกว่ามีแรงส่งมันพาไปได้ดีนะครับ ก็คือว่าโฟมของเขามันมี character ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างแน่นเบาโปร่งฟู มันอาจจะยุบนิดนึงนะครับ แล้วก็มี cushion มีความนุ่มพอสมควรก็คือว่ารุ่นนี้เมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วก็คือ Meta Speed Plus Plus นะมันมีโฟมที่ firm แบบ firm แน่น แล้วก็ผมวิ่งแล้วรู้สึกว่ามันจุกนะครับ ไม่ไหว แต่พอมาเป็นปารีสเนี่ยเขาปรับโฟม ปรับทั้ง Edge Paris แล้วก็ Sky Paris ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาปรับให้มันมีความนุ่มมากขึ้นวิ่งง่ายมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ทิ้ง character เดิมของโฟมก็คือมีความ firm มีความแน่นนำมีความเบาเป็นหลัก แล้วก็มันยุบตัวไม่เยอะ รุ่นนี้ก็เช่นกันรุ่นนี้ก็รู้สึกว่ามันยังคง character เดิมๆ แต่ว่าวิ่งง่ายขึ้นก็คือมีความนุ่มนวลมากขึ้น โฟมของเขาด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่ามันทำงานร่วมกันกับแผ่นคาร์บอนได้ดี แผ่นคาร์บอนของเขาในรุ่นนี้ถ้ามองตามแนวสีเหลืองสีดำเนี่ยครับบริเวณด้านหน้าตรงบริเวณรอยต่อระหว่างโฟม 2 ชั้นเนี่ยครับแผ่นด้านหน้าจะอยู่ใกล้กับพื้นด้านล่างแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือว่า การออกแบบโฟมแผ่นแล้วก็พื้นมันสัมพันธ์กันก็คือ เมื่อเราเคลื่อนเท้ามาที่กลางเท้าค่อนไปหน้าหรือว่าหน้าเท้าเนี่ยมันก็จะเกิด อาการแบบนี้ครับอาการพร้อมที่จะส่ง นะครับก็คือว่า ปลายกดแล้วก็ส้นยกแล้วก็มันก็จะเทคตัวออกไปแต่ว่ามันจะเทคตัวออกไปในลักษณะที่ มันไปได้ไม่ยาวก็คือว่ามันเกิดอาการม้วนตัวเร็วม้วนหน้าเท้าเร็วนะครับอย่างของ Sky Paris เนี่ยแผ่นมันวางคนละแบบแผ่นเขาด้านหน้าเนี่ยอยู่ตรงกลางโฟมเลยแล้วก็มันก็จะให้ feel ที่ต่างออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเปรียบเทียบระหว่าง Edge Paris กับ Sky Paris อีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ก็ขอพูดถึงคู่นี้ก่อนละกัน คือ feel การวิ่งของมันเนี่ยเมื่อเราลงกลางค่อนมาหน้าแล้วก็หน้าเท้ามันก็จะเกิด แรงส่งเยอะที่สุดแล้วก็เท้าเราก็พร้อมที่จะม้วนอย่างรวดเร็วแล้วก็มันก็จะส่งออกไปแต่มันส่งออกไปในลักษณะที่ว่าไม่ได้ช่วยให้ก้าวยาวมากแต่ว่าเหมือนกับว่าเพิ่มความถี่ในการทำรอบขานะครับผมมีความรู้สึกว่า วิ่งช้าก็เจออาการนี้แล้วคือถ้าลงกลางค่อนมาหน้าแล้วก็ลงหน้าเท้ารู้สึกว่า มันช่วยส่งไปนะแต่ว่าอาจจะไม่ชัดแต่ก็พอจับอาการได้ แล้วพอวิ่งเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเร็วไปเรื่อยๆ อาการยิ่งชัดมันมาทั้ง ความดีดของรองเท้าขอพูดงี้กันครับมาพร้อมความดีดแล้วก็อาการไหลส่งที่รู้สึกว่ามันไปได้เร็วมันพาไปได้เร็วถึงก้าวจะไม่ยาวแต่ว่าได้ความถี่ของรอบขา มันก็จะช่วยให้เราวิ่งเร็วได้เหมือนกันนะครับกับก้าวยาว ก็จะให้ feel อีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็น feel ของเขาที่ว่าผมรู้สึกได้อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของผมคนเดียวนะครับที่ผมรู้สึกว่า คู่นี้ ต้องวิ่งยังไงเพราะว่าผมก็ทดลองวิ่งทุกรูปแบบทั้งวิ่งช้าวิ่งเร็วแล้วก็ ลงเท้าทุกรูปแบบแต่ว่า ก็คืออย่างที่ผมเล่าไปว่าการลงเท้าด้วยส้นกับลงกลางเท้าแบบเต็มเท้าอ่ะ รองเท้ามันตอบสนองไม่ดีถามว่ามันวิ่งได้ไหมมันวิ่งได้ครับแต่ว่า จะตอบสนองไม่ดีเท่าลงด้วยกลางเท้าค่อนมาหน้าแล้วก็ด้วยหน้าเท้ามันจะตอบสนองได้ดีที่สุด character ของโฟมนะครับก็คือเบาโปร่ง ค่อนข้าง firm นะครับก็คือค่อนข้างแน่น มันมีระยะยุบ นิดนึงมีความนุ่มพอสมควร คือโฟมของ ASICS เนี่ย FlyteFoam Turbo Plus เนี่ยมันก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวผมก็ หาคู่เปรียบเทียบหาแบรนด์เปรียบเทียบหรือรุ่นเปรียบเทียบยากว่ามันมีความคล้ายคลึงของ รองเท้าคู่ไหนแบรนด์ไหนบ้างก็คือว่าโฟมของเขาก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นเอกเทศเฉพาะตัวออกไปนะครับก็คือ หลักๆและเบาคือรองเท้าคู่นี้ไซส์10 US 28 เซนติเมตรมันมีน้ำหนักแค่193 กรัม ก็ถือว่า เบานะแล้วทีเนี้ย การวิ่งของคู่นี้ก็คือว่าใช้ความเบาของรองเท้าเป็นหลักก็คือว่าทั้ง Sky แล้วก็ Edge เลยใช้ความเบาของรองเท้าเป็นหลักแล้วก็บวกกับ การที่เขาออกแบบ โฟมให้มีความ ค่อนข้าง firm ค่อนข้างแน่นนะครับ เวลามันยุบตัวมันยุบไม่มากแล้วทีนี้เหมือนกับว่าเราไม่สูญเสียแรงเวลาลงเท้าแต่ละครั้ง แล้วก็บวกกับการทำงานของแผ่นคาร์บอนที่เขาออกแบบมา มันก็จะช่วยให้รองเท้าส่งเราไปข้างหน้าได้ดีนะครับ ก็คือว่าเหมาะกับแข่งขันไหมมันเหมาะอยู่แล้วครับ เพราะว่าอย่างคู่นี้ test ไปจนถึงประมาณ pace 3กว่าๆคู่นี้ผมวิ่งหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ วิ่งประมาณ 4-5 ครั้งก็มีทั้งวิ่งสั้นวิ่งยาววิ่ง sprint เพราะว่าบอกตามตรงเลยว่าผมวิ่งอ่ะผมจับอาการได้ แต่ว่าผมจะเล่าเนี่ยผมจะอธิบายเนี่ยผมอธิบายไม่ถูกเพราะว่า character ของโฟมมันอ่ะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างซับซ้อนมันยากที่จะเล่าออกมาเป็นคำพูดนะครับ แต่ก็วิ่งไปวิ่งไปเรื่อยๆ จนโอเค น่าจะ feel ประมาณนี้นะครับ ก็เลยเล่าให้ฟังว่า feel ของคู่นี้เป็นยังไงนะครับ ถ้าวิ่งธรรมชาติของผมเนี่ยก็คือว่าผมเป็นคนที่วิ่งกลางเท้าค่อนข้างเต็มเท้าบางทีก็เต็มเท้า แล้วทีเนี้ยมันไม่สัมพันธ์กันกับการออกแบบของรองเท้าคู่นี้ เพราะฉะนั้นผมเลยต้องปรับจูนนะครับ เพื่อหา position ตำแหน่งหรือว่าท่าทางที่ดีที่สุด เพื่อที่จะรีดประสิทธิภาพให้ได้ดีที่สุดนะครับ การลงเท้าก็เล่าไปแล้วใช่ไหมครับว่าส้นไม่ดีนะ กลางเท้าเต็มเท้าไม่ดี มันแช่เท้านานก็ต้องเป็นแบบกลางค่อนมาหน้าหรือว่าลงหน้าเท้าก็จะตอบสนองได้ดีที่สุดนะผมมีเรื่องที่จะแชร์เรื่องที่จะพูดเรื่องหนึ่งสำหรับโฟมของ ASICS โฟมท็อปตัวนี้ก็คือว่าในความคิดของผมผมมองว่าโฟมของเขาอ่ะมันไม่ได้เป็นโฟมที่มีความเด้งอะไรมากนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมลองรองเท้ามาพอสมควร อย่างรองเท้าที่มันเด้งจัดๆอย่างเช่นของ Xtep Nike Zoom X Mizuno Wave Rebellion Pro หรือ New Balance Foam Fuel Cell พวกเนี้ยมันมีโฟมที่มี character ที่เรามองได้ชัดเจนว่ามันมีความเด้ง แต่ว่าของ ASICS เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เด้งมากนะครับ มันออกแนวดีดๆแต่ว่ามันก็ให้ประสิทธิภาพมันก็มี character ของมันนะครับ ผมก็เลยพยายามที่จะไม่ใช้คำว่าเด้งนะ พยายามที่จะเลี่ยงคำว่าเด้งสำหรับการรีวิวรองเท้าของ Metaspeed ทั้ง Sky Plus ขอโทษครับ ทั้ง Metaspeed Sky Paris แล้วก็ Edge Paris เพราะว่า feel ที่ผมได้อะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เด้ง แต่มันมีความรู้สึกว่ามันดีดๆมันมีแรงผลักส่งออกไป อาจจะด้วยการทำงานของแผ่นคาร์บอน ด้วยโฟมของเขาด้วยการออกแบบพื้นของเขาด้วยน้ำหนักตัวที่เบา อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือผมก็อยากจะเล่าประมาณนี้ว่าอันเนี้ยเป็น feel ที่ผมรู้สึกนะครับ ส่วนอื่นๆของรองเท้าคู่นี้ก็คือการระบายอากาศการระบายอากาศก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาก เอาไปออกยาวมา 90 นาทีนะครับ ประมาณเกือบ15 กิโล ทั้ง upper แล้วก็พื้นด้านในเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องอมความร้อนเลย ส่วนความมั่นคงผมมองว่ามาตรฐาน รองเท้าไม่ได้ว่ามั่นคงสุดๆ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ มาตรฐานผมยังไม่เจอปัญหาเท้าล้ม เท้าพลิกนะครับ ถือว่าออกแบบได้โอเค การยึดเกาะผมมองว่ามาตรฐานนะก็มาตรฐานเช่นกันก็คือ standard เลยก็คือ ผมวิ่งในพื้นผิวคอนกรีต ลาดยางมะตอย แล้วก็พื้นผิวที่มีเม็ดทรายเม็ดกรวดโรยอยู่ก็ถือว่ามั่นคงดีนะครับ มันก็ยึดเกาะดี ขาดก็แต่วิ่งบนพื้นผิวเปียกนะครับ ที่ว่าผมไม่ได้ทดลอง ส่วนความทนทาน ผมมองว่าก็มาตรฐานอีกเช่นกันนะครับ ประมาณสัก 400-500 กิโล ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ต่อไปขอพูดถึงมิติรองเท้า มิติรองเท้าคู่นี้ 10 US 28เซนติเมตรนะครับ มีน้ำหนัก 193 กรัม ถ้าหน้ากว้างนิดๆ พอใส่ได้ มันเลย medium มาหน่อยนึง มันไม่ถึงกับขนาด 2E ส่วนความยาวผมถือว่ามาตรฐานก็สามารถที่จะเลือกตรงไซส์ได้เลยนะครับ คู่นี้มี drop 5มิลลิเมตรด้านหน้า 34.5 ส้น 39.5 นะครับ ส่วนราคาป้ายเนี่ย 8,500 บาท รองเท้าคู่นี้ก็เช่นเคย ช่วงนี้เป็นรองเท้ายืมนะครับ รีวิวหลังๆ ช่วงเนี้ยเป็นรองเท้ายืม เจ้าของก็คือเจ้าเดิมคุณหมอไม้จากโรงพยาบาลท่าศาลา ก็ขอขอบคุณคุณหมออีกครั้งนะครับ ที่ให้ยืมรองเท้ามารีวิวนะครับ ต่อไปก็จะขอพูดถึงสเปค สเปคจริงๆอ่ะถ้าในส่วนของด้านบนนะ ส่วนของ upper อะไรเงี้ย มันเหมือนกับ Sky Paris เลยนะครับ ต่างกันก็แค่โฟมแผ่นแล้วก็การออกแบบพื้นยางด้านล่างนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกรอบนะครับ เอาแบบกระชับกระชับ ผ้า upper เป็นผ้าตาข่ายโปร่งนะครับ ดูได้เลย มีรูพรุนระบายอากาศโดยรอบ ระบายอากาศดีมาก ลิ้นรองเท้าเป็นหนังกลับแบบบางนะครับ มีเจาะรูบนลิ้นรองเท้า ลิ้นเนี่ยมันสั้นไปหน่อยนะครับ แต่ว่าการสวมใส่ก็ไม่พบปัญหาอะไร เชือกเป็นแบบเชือกถักนะครับ อันนี้ให้มาสั้นไปหน่อย เวลาจะร้อยเชือกในรู runner loop เนี่ยรู้สึกว่ามันสั้นไป แล้วก็รูร้อยเชือกของเขาในตำแหน่งรู runner loop เนี่ยมันคล้อยมาด้านหลัง มันคล้อยใกล้ข้อเท้าเรา แล้วทีนี้ถ้าเราต้องผูกรัดเชือกแบบ runner loop เนี่ยเชือกมันจะสั้นมากนะครับ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผม โครงรองเท้าด้านหลังเขาก็ออกแบบมาสไตล์อย่างเงี้ย ASICS นะครับกี่รุ่นกี่รุ่นผมก็เห็นออกแบบอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าดีไหมดีนะครับ มันเกาะกระชับเข้าข้อดี เข้าข้อเท้าแล้วก็ล็อกส้นเท้าอะไรดีนะ ส่วนแผ่น insole เป็นแบบแปะติดกาวมาด้านใน การสวมใส่ถือว่าไม่พบปัญหาบาดกัดเสียดสีอะไรนะครับ ทั้ง upper แล้วก็พื้นบริเวณด้านในไม่พบปัญหาบาดกัดเสียดสีอะไร ส่วนโฟมเนี่ย ยังไงดีก็คือมี character ที่เบาโปร่งฟูค่อนข้าง firm ค่อนข้างแน่นนะครับ แล้วก็มันมี character ที่ ยุบตัวนิดนึง มีความนุ่มมี cushion นิดนึงวิ่งง่ายนะครับ ก็ไม่ถึงกับวิ่งสบายอะไรนัก แต่ ก็ดีกว่า Edge Plus Sky Plus อ่ะก็คือ 2คู่นั้นรู้สึกว่ามันแน่นๆ จุกๆนะครับ คู่นี้ก็นุ่มนวลมากกว่านะ ส่วนแผ่นคาร์บอนของเขาก็อย่างที่บอกไปว่าแนวของแผ่นคาร์บอนเนี่ยดูตามสีนะครับ สีดำ สีเขียวสะท้อนแสงด้านหน้าเนี่ยมันอยู่ใกล้กับพื้นด้านล่าง แล้วก็มี taper มีความโค้งเป็นตัว S นะครับ ด้านหลังก็อยู่ที่ตำแหน่งสูงขึ้นไปอย่างของสกายก็ อีกแบบหนึ่งเป็นแผ่นอีกแบบหนึ่งมันก็จะตอบสนองต่อการวิ่งไปอีกแบบหนึ่งโฟมเขาก็ปรับจูนมาอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยเล่าอีกทีคู่นั้นนะครับ เมื่อเอามาเปรียบเทียบกับคู่นี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปเปรียบเทียบ2คู่นี้ให้ฟังอีกที ส่วนยางเอาโซนะครับ เนี่ยเห็นตามนี้เลยนะก็ถือว่าโอเค ยึดเกาะอะไรดีส่วนความทนทาน ตรงเนี้ยพื้นโฟมเปลือยๆก็มีสิทธิ์ที่จะโดนหินโดนอะไรแข็งๆคมๆทิ่มตำอันนี้ก็ต้องระวัง นะครับผม ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับรีวิว Asics Metaspeed Edge Paris สรุปอีกทีสำหรับผมก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ดีนะ พอวิ่งทำความคุ้นเคยทำความรู้จัก ไปเรื่อยๆ รู้สึกว่า วิ่งสนุกดีถึงแม้ผมจะไม่ใช่เป็นคนที่มีรอบขาสูง วิ่งด้วยหน้าเท้า ปลายเท้าหรือว่า กลางเท้าค่อนไปหน้า คือผมลงเต็มเท้า แต่ พอผมปรับจูนได้ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันวิ่งสนุกมันพาเราไปได้เร็ว นะครับ ก็ถือว่าประทับใจคู่นี้ ใครสนใจก็ลองไปหาใช้กันดูนะครับ ใครใช้แล้วมีคอมเมนต์อะไรก็มาพูดคุยกันนะครับ โอเค ไว้พบกับคลิปต่อไป คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ